สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะ มีหวยวันเสาร์เลขเด่นกำลังวัน งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับหลังจากที่ สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามและงวดวันที่สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ออกในวันที่สองพฤษภาคม ซึ่งเป็นเวลาอีกเดือนกว่านะครับในวันที่สองพฤษภาคม ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะครับผมก็มีหวยเลขกำลังวันเสาร์มาลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมได้ดูเป็นแนวทางนะครับ คำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ แนะนำการคิดสูตรหวยหาเลขเด่น กำลังวันเสาร์สรุปเลขเด่นสี่สูตรชนกัน เพื่อหาเลขเด่นจับคู่ชุดสองตัวสามตัวนำเลขสูตรตัดหาเลขคู่เด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ในงวดวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณนะครับ มาดูสูตรหวยเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวัน ใน กำลังวันที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางเป็นประจำนะครับ เลขกำลังวันจะมีทั้งหมด มีสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งคือเลขกำลังวันประจำช่องนะครับ มีเลขเด่นก็คือสอง แปด สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง เจ็ดครับสอง แปด สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง เจ็ดนี่เป็นเลขกำลังวันเสาร์นะครับส่วนกำลังวันในแบบหนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับหนังสือพิมพ์เดลินิวเลขเด่นก็ กำลังวันเสาร์เหมือนกันนะครับแต่แบบเดลินิวนะครับเลขเด่นก็คือหก สี่ หนึ่ง แปด ห้า สาม เก้าครับหก สี่ หนึ่ง แปด ห้า สาม เก้า แล้วก็แบบหนังสือพิมพ์ บางกอกทูเดย์เป็นเลขกำลังวันในแนวข้างขึ้นข้างแรมนะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพัน หกสาม เป็นแนวทางเลขออกข้างขึ้นนะครับเป็นแนวกำลังวันข้างขึ้น แบบหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์เลขเด่นก็คือเจ็ดศูนย์แปด สามเจ็ดหกหนึ่งสี่นะครับนี่คือบางกอกทูเดย์ครับ แล้วก็มีเลขประจำวันเสาร์นะครับเป็นเลขประจำวันนะครับเลขประจำวันเสาร์อีกสูตรหนึ่งครับเลขประจำวันเสาร์ก็เลขเด่นก็คือแปดเจ็ดห้าสองสี่ หนึ่งหกครับแปดเจ็ดห้าสองสี่หนึ่งหกทั้งหมดสี่สูตรนะครับทั้งหมดมีเลขด้วยกันสี่สูตรผมก็จะนำเลขทั้งสี่สูตรสูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่จับเลขชนกันนะครับเลขที่ชนกันทั้งสี่สูตรจะเป็นเลขตัวเด่นนะครับเลขตัวเด่นที่จะต้อง เดินในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับเป็นเลขเด่น มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับแต่ว่าเลขเด่นกำลังวันนี้เน้นเน้นทั้งบนนะครับเน้นเลขท้ายสามตัวบนนะครับมาดู สรุปเลขตั้งแต่เลขหนึ่งนะครับนับเลขชนกันนะครับเลขหนึ่งชน ที่ผมสรุปไว้นะครับมีเลขหนึ่งชนสี่สูตรครับเลขสี่ สี่สูตรเลขหก สี่สูตรเลขแปด สี่สูตรนะครับเลขที่สี่สูตรก็คือเลขหนึ่ง สี่ หก แปดนะครับมาดูนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับเลขสี่นะครับหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับสี่สูตรเลขหกครับ หนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับเลขหกครับเลขแปดนะครับ เลขแปดหนึ่งสูตรสองสูตรสามสูตรสี่สูตรนะครับเลขแปดเลขสามครับเลขสามหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรครับเลขสามมีสามสูตรนะครับเลขห้าครับ เลขห้าหนึ่งสูตร สองสูตร สามสูตรครับเลขห้าสามสูตรนะครับเลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรนะครับเลขเจ็ดสามสูตรเลขเหนือจากนอกเหนือจากนั้นเลขกำลังอ่อนนะครับ ชนหนึ่งสูตรและสองสูตรไม่เป็นเลขเด่นผมเน้นที่ชนสี่สูตรและสามสูตรเท่านั้นนะครับที่ชนสี่สูตรและสามสูตรเพื่อที่จะนำเลข ทั้งชนเลขเด่นสี่สูตรและเลขสามสูตรไปจับคู่เป็นชุดสองตัวสามตัวนะครับเลขเด่นสรุปนะครับเลขเด่นก็คือหนึ่ง สี่ หก แปด เลขชนสามตัวชนสามสูตรก็คือสาม ห้า เจ็ดนะครับในเลขกลุ่มนี้จะเป็นเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยพร้อมทั้งเลขท้ายสองตัวล่างนะครับพร้อมทั้งเลขท้ายสองตัวล่างที่จะต้องติดมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับมาดูสูตรการคำนวณหาเลขติดหลักสิบหลักหน่วยครับสูตรหาเลขติดหลักสิบหลักหน่วยในงวด วันที่สอง พฤษภาคมนะครับเพื่อที่จะนำไปทำสูตรเลขตัดนะครับ มาดูสูตรแนวทางแนวการคิดหาเลขติดสิบหน่วยบนนะครับผมก็จะนำเลขรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดก็คือ วันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามออกห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก ท้ายสองตัวล่างออกเจ็ด เจ็ดนะครับท้ายสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง ห้า แปด ครั้งที่สามครั้งที่สี่ครับหก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่เป็นแนวทางการคิดนะครับคือ ห้า ศูนย์ สาม สี่ สี่ หก เจ็ด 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 สอง หก สอง ห้า แปด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่นะครับผมจะนำเลข ที่เหลือจากรางวัลที่หนึ่งนะครับที่ไม่ติดอยู่ในเกาะรางวัลที่หนึ่งเลขที่เหลือนะครับรางวัลที่หนึ่งมีเลขห้าเลขศูนย์เลขสามเลขสี่เลขหกนะครับมีห้าตัวครับที่เหลือก็คือหนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้าครับหนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้าจะต้องติดมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่ต้องติดมาตัวใดตัวหนึ่งหลักสิบหลักหน่วยรวมกับเลขที่เหลือจากเลขท้ายสามตัวล่างครับเลขท้ายสามตัวล่างก็มีเลขสาม เก้าครับไม่อยู่ในกลุ่มนี้ครับเลขสามเลขเก้าไม่อยู่ในกลุ่มนี้จากนั้นเลขสามเลขเก้ามารวมในกลุ่ม เลขติดรางวัลที่เลขที่เหลือจากรางวัลที่หนึ่งก็จะได้เลขอยู่ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สามครับหนึ่ง สอง เจ็ด แปด เก้า สามมีเลขอยู่หกตัวนะครับจะต้องติดหลักสิบหลักหน่วย เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งนะครับมาดูสูตรต่อไปครับสูตรติดสิบหน่วยครับนำเลขท้ายสามตัวตั้งครับคือสี่ สี่ หกครับสี่ สี่ หกตั้งแล้วบวกร้อยพวงมาลัยลงมาเลยครับนำสี่บวกสี่เท่ากับแปดครับแล้วก็สี่บวกหกเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับแล้วผลบวกบวกกันครับแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดครับแล้วก็แปดบวกหลักหน่วยก็คือแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดครับเลขทำสูตรคือเลขแปดเลขแปด สองตัวนะครับสูตรแรกก็คือแปดนะครับสูตรแรกคือแปดนับถอยหลังหนึ่งคือเจ็ดบวกเพิ่มหนึ่งคือเก้าแถวแรกก็คือเจ็ด แปด เก้าแถวที่สองเลขแทนคู่กันนะครับเจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่สูตรได้สูตรเลขเด่นติดสิบหน่วยก็คือเจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่นะครับสูตรต่อมาครับเลขแปดตั้งเช่นเดียวครับนับถอยหลังหนึ่งก็คือเจ็ดบวกเพิ่มหนึ่งคือเก้าแถวแรกเจ็ด แปด เก้าแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับเจ็ดคู่กับสอง แปดคู่กับสาม เก้าคู่กับสี่นะครับจะได้สูตรเลขสูตรเด่นติดสิบหน่วยสูตรนี้ก็คือเจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่นะครับเป็นสูตรเลขเดียวกันนะครับสูตรเลขเดียวกันสูตรต่อไปนะครับใช้เลขท้ายสองตัวบนตั้งนะครับคือเลขสี่ หกครับเลขสี่ หกตั้งนำเลขสี่เลขหกบวกกันครับหลักสิบหลักหน่วยบวกกันได้สิบครับเอาศูนย์ตัวหลังครับได้สิบเอาศูนย์ตัวหลังเอาศูนย์ตัวหลังเมื่อได้ศูนย์ตัวหลังก็นำเลขศูนย์ไปบวกหลักสิบครับศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ครับศูนย์บวกหลักหน่วยคือศูนย์บวกหกเท่ากับหกครับเลขทำศูนย์ก็คือเลขศูนย์เลขสี่เลขหกนะครับศูนย์ สี่ หกนะครับสามตัวสูตรแรกเลขศูนย์ตั้งนะครับเลขศูนย์ตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือเก้าบวกเพิ่มหนึ่งแต้มคือหนึ่งครับสูตรที่แถวที่สองคือเก้าคู่กับเลขแทนคู่กันเก้า เก้าคู่กับสี่ ศูนย์คู่กับห้า หนึ่งคู่กับหกนะครับย้ายสูตรนี้เลขเด่นคือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หกนะครับต่อสูตรต่อไปครับเลขสี่ตั้งมาจากเลขสี่ผลบวกนี้ครับสี่ตั้งนะครับสี่ตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือสามบวกเพิ่มอีกแต้มคือห้าแถวแรกคือสาม สี่ ห้าแถวที่สองเลขแทนคู่กันครับแปดคู่สามคู่กับแปด สี่คู่กับเก้า ห้าคู่กับศูนย์ได้เลขสูตรเด่นติดสิบหน่วยสูตรนี้ก็คือ สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับสูตรต่อไปครับเลขหกตั้งนะครับเลขหกตั้งมาจากเลขหกตัวนี้ครับเลขหกตั้งนะครับเมื่อได้เลขหกตั้งนับลดหนึ่งแต้มคือห้าบวกเพิ่มหนึ่งแต้มคือเจ็ดครับแถวแรกคือห้า หก เจ็ดแถวที่สองเลขแทนคู่กันนะครับศูนย์ ห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่ง เจ็ดคู่กับสองครับจะได้สูตรนี้ก็คือ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสูตรต่อไปครับสูตรต่อไปสูตรติดสิบหน่วยสูตรต่อไปครับใช้เลขท้ายสามตัวบนตั้งครับสี่ สี่ หกครับสี่ สี่ หกแล้วก็ใช้เลขหนึ่ง สอง สามไปบวกให้ตรงหลักสิบหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับหนึ่ง สอง สามตั้งเรียงเลยนะครับร้อยสิบหน่วยแล้วก็นำบวกทีละหลักครับสามบวกหกเท่ากับเก้าครับสองบวกสี่เท่ากับหกครับหนึ่งบวกหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าครับแล้วก็นำผลบวกบวกกันครับบวกอ่าห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งตัวหลังครับหกบวกเก้าเท่ากับสิบห้าเอาห้าตัวหลังตั้งให้ตรงหลักหน่วยและหลักสิบครับแล้วก็นำหนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ดครับแล้วก็ห้าบวก ห้าบวกเก้าเท่ากับสิบสี่เอาสี่ตัวหลังนะครับแล้วผลบวกคือสี่กับเจ็ด เจ็ดกับสี่บวกกันครับ เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดครับให้ตั้งวางตรงหลักหน่วยครับเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดแล้วนำสี่บวกอ่าหนึ่งบวกสี่เท่ากับสิบเท่ากับห้านะครับเอาห้าเป็นตัวเด่นทำสูตรนะครับเลขห้านะครับเด่นทำสูตรนะครับเมื่อเลขห้าเป็นตัวเด่นก็ได้เขียนเลขห้านับถอยหลังหนึ่งแต้มคือสี่บวกเพิ่มหนึ่งแต้มคือหกแถวแรกคือสี่ ห้า หกแถวที่สองเลขแทนคู่นะครับสี่คู่กับเก้า ห้าคู่กับศูนย์ หกคู่กับหนึ่งจะได้เลขเด่นติดสิบหน่วยสูตรนี้ก็คือสี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับสูตรต่อไปครับสูตรต่อไปนะครับ เอาเลขท้ายสองตัวบนตั้งครับสี่ หกครับเมื่อได้เลขสี่ หก ได้เลขสี่ หกนำบวกกันครับสี่บวกหกเท่ากับสิบเอาศูนย์ต้นหลังครับศูนย์ต้นหลังแล้วก็นำศูนย์บวกหลักหน่วยครับศูนย์บวกหกเท่ากับหกครับหกบวกหก หกบวกศูนย์เท่ากับหกนะครับหกบวกหกเท่ากับสิบสองเอาสองตัวหลังครับสองบวกหกเท่ากับแปดครับ แปดบวกสองเท่ากับสิบเอาศูนย์ตัวหลังครับเลขเด่นทำศูนย์คือศูนย์ หก หก สอง แปด ศูนย์นะครับเป็นเลขเด่นทำสูตรนะครับสูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปใช้เลขท้ายสามตัวบนตั้งนะครับเรียงมาครับสี่ สี่ หกนะครับออกสี่ สี่ หกนะครับสี่ สี่ หกตั้งเรียงลงมานะครับสี่ สี่ หกตั้งเรียงลงมาสี่ สี่ หกนะครับตั้งเรียงลงมานะครับสี่ สี่ หกแล้วหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกหลักร้อยเพิ่มขึ้นไปให้เลขหกหลักครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครับแล้วก็หลักสิบเช่นเดียวครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าให้ได้หกหลักครับหลักหน่วยเช่นเดียวครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับเลขที่ทำสูตรแถวหลักหลักร้อยก็เลขตัวที่สองตัวที่ห้าครับตัวที่สองคือเลขห้าตัวที่ตัวที่ห้าคือเลขแปดนะครับส่วนหลักสิบเอาตัวที่สามตัวที่สี่นะครับตัวที่สามคือหนึ่ง สอง สามคือเลขหกเลขสี่ก็คือเลขเจ็ดครับหกกับเจ็ดนะครับหลักหน่วยเช่นเดียวกันครับเอาตัวที่สองตัวที่ห้าตัวที่สองคือหนึ่ง สองครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่สองคือเจ็ดตัวที่ห้าคือศูนย์นะครับเลขทำสูตรก็คือ ห้าแปดหกเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับห้าแปดหกเจ็ดศูนย์นะครับจะมีเลขอยู่ห้าตัวครับเลขเจ็ดนี้จะซ้ำกันครับยกมาตัวเดียวครับห้าแปดเจ็ดหกศูนย์เป็นเลขเด่นในตำแหน่งเลขหลักติดอ่าสิบหน่วยนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับสูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปใช้เลข รางวัลที่หนึ่งงวดก่อนนั้นคืองวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามตั้งครับคือออกแปดเจ็ดห้า เก้าสี่สามครับแปดเจ็ดห้าเก้าสี่สามตั้งแล้วนำเลขท้ายเลขรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดนะครับงวดนี้นะครับวันที่สิบหกครับวันที่สิบหก ห้าศูนย์สาม สี่สี่หกไปบวกครับตั้งให้ตรงหลังครับห้าศูนย์สาม สี่สี่หกตั้งให้ตั้งตั้งให้ตรงหลักใครหลักมันนะครับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนให้ตรงหลักใครหลักมันนะครับแล้วก็บวกร้อยพวงมาลัยลงมานะครับบวกร้อยพวงมาลัยลงมา ก็หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ครับเอาสี่ตัวหลังครับสี่บวกสามเท่ากับเจ็ดครับ ก็สี่บวกเก้าเท่ากับสิบสามเอาสามตัวหลังครับสามบวกห้าเท่ากับแปดครับเอาอ่าศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดครับแปด ห้าบวกแปดเท่ากับสิบสามเอาสามตัวหลังนะครับแล้วก็นำเลขแถวที่สามแถวที่แถวที่สองบวกกันให้ได้แถวที่สี่ครับสี่บวกห้าเท่ากับเก้านะครับสี่บวกหกนะครับไม่ห้าครับสี่บวกหกเท่ากับสิบเอาศูนย์ต้นหลังนะครับสี่บวกหกเท่ากับสิบเอาศูนย์ต้นหลังเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งต้นหลังนะครับสามบวกสี่เท่ากับเจ็ด แปดบวกสามเท่ากับสิบเอ็ดเอาหนึ่งต้นหลังครับเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ด สามบวกห้าเท่ากับแปดครับแถวที่เอามาเลขเป็นเลขเด่นก็คือแถวที่สามแถวที่สี่ครับแถวที่สามคือสามเจ็ดแปดสามเจ็ดสี่แถวที่สี่คือแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ครับรวมเลขคือในยกมานะครับเลขที่ซ้ำกันไม่ต้องยกมานะครับจะได้เลขก็คือสามเจ็ดแปดสี่หนึ่งศูนย์ครับสามเจ็ด สามเจ็ดแปดสี่หนึ่งศูนย์เป็นเลขติดสิบหน่วยตัวใดตัวหนึ่งนี่คือสูตรเลขติดหลักสิบหลักหน่วย บนนะครับหลักสิบหลักหน่วยสองตัวบนต่อไปผมก็จะนำเลขเด่นนะครับเลขเด่น มาทำชุดสองตัวบนนะครับนำเลขกำลังวันที่สรุปเลขกำลังวันนะครับ มีทั้งหมดอยู่ ชนสี่สูตรคือหนึ่ง สี่ หก แปดและชนสามสูตรสาม ห้า เจ็ด รวมทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หก เจ็ดตัวนะครับมาจับคู่ชุดสองตัวบนนะครับมาจับคู่ชุดสองตัวบนเป็นชุดสองตัวบนนะครับคือผมจะนำเลขหนึ่ง สี่ หก แปดเด่นชนสี่สูตรครับสาม ห้า เจ็ด สามตัว ไปชนสามสูตรนะครับจับคู่เป็นชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวมาดูการจับคู่นะครับมาตั้งแต่เลขหนึ่งให้วางหลักสิบนะครับจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็สี่วางหลักสิบครับเลขสี่วางหลักสิบจะได้สี่ หนึ่ง สี่ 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 หก สี่ แปด สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ดนะครับ แล้วก็เลขหกวางหลักสิบครับเลขหกมาวางหลักสิบครับหก หนึ่ง หก สี่ หก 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 แปด หก สาม หก ห้า หก เจ็ดนะครับหก เจ็ดแล้วก็แปดวางหลักสิบครับจะได้แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก แปด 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 สาม แปด ห้า แปด เจ็ดนะครับแล้วก็เลขสามวางหลักสิบครับสาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม แปด สาม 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 ห้า สาม เจ็ดนะครับแล้วก็ห้าวางหลักสิบครับเลขห้ายกห้ามาครับจะได้ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด ห้า สาม ห้า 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 เจ็ดนะครับเลขเจ็ดวางหลักสิบครับจะได้เจ็ดนะครับยกมานะครับจะได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด รวมทั้งหมดในสูตรนะครับเลขในสูตรรวมทั้งหมดก็จะมีอยู่เลข สี่สิบเก้าชุดนะครับสี่สิบเก้าชุดเป็นชุดเต็มเต็มเลยนะครับสี่สิบเก้าชุด อ่าสี่สิบเก้าชุดนี่คือชุดยังไม่ตัดนะครับมาสรุปตัวตัดนะครับที่ผมจะสรุปตัวตัดผมได้คัดลอกอ่าออกมาในกลุ่มนี้นะครับเลขในกลุ่มที่คัดลอกออกมานะครับได้คัดลอกออกมาเพื่อที่จะตัดให้ท่านสมาชิก ได้ดูนะครับตั้งแต่เลข หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดนะครับทั้งหมดรวมสี่สิบเก้าชุดนะครับ ผมจะตัดให้สมาชิกดูตัดคือสูตรไหนครับคือนำสูตรที่สรุปเลขเด่นนี่แหละครับสรุปเลขเด่น เลขเด่นติดสิบหน่วยบนนะครับมาเป็นตัวตัดนะครับตั้งแต่สูตรแรกมาเลยนะครับมาดูสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งเลขเด่นที่ติดสิบหน่วยมีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมีแปดมีเก้ามีสามครับตัวไหนไม่ติดในกลุ่มนี้ผมก็จะตัดออกนะครับ สูตรแรกเลขแถวแรกก็คือมีเลขหนึ่งติดนะครับแถวที่สองเลขสี่ไม่มีครับ เลขสี่ไม่มีในกลุ่มนี้ก็สี่ หนึ่งมีครับสี่ สี่ สี่ สี่ไม่มีเลขสี่ สี่ไม่มีสี่ หก สี่ หกไม่มีก็ตัดออกไปนะครับสี่ หก สี่ แปด สี่ สาม สี่ ห้าไม่มีตัดออกไปนะครับสี่ ห้าไม่มีก็ตัดออกครับสี่ เจ็ดมีนะครับแล้วก็ต่อมาเลขหกครับ เลขหกไม่มีนะครับมาดูเลขหกนะครับหกหลักสิบครับ หก หก หนึ่งมีหนึ่ง หนึ่งครับหก สี่ไม่มีหก สี่ครับหก หกไม่มีตัดออกไปครับ หก แปดมีหก สามมีหก ห้าไม่มีก็ตัดออกไปนะครับหก เจ็ดมีครับ หก เจ็ดมีต่อไปเลขแปดนะครับเลขแปดหลักสิบมีเลขแปดครับ หลักสิบต่อไปเลขสามมีครับหลักสิบต่อไปเลขห้า เลขห้าไม่มีเลขห้านะครับห้า หนึ่ง ห้า สี่ไม่มีในกลุ่มนี้ครับแล้วก็ห้า หกในกลุ่ม ในกลุ่มนี้ไม่มีห้า หกนะครับก็ตัดออกไปครับห้า หกไม่มีตัดออกไป แล้วก็ห้า แปด ห้า สาม ห้า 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 ห้าไม่มีตัดออกไปนะครับ แล้วก็ หลักสิบต่อไปคือเลขเจ็ดมีครับมีเลขเจ็ดติดอยู่ครับไม่ตัดครับเลขเจ็ดนะครับมีติดไม่ตัดนะครับ สูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปสองสูตรนี้เป็นสูตรเลข ตรงกันนะครับสองสูตรนี้เป็นสูตรเลขตรงกัน เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ยกสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับมาดูเลขแถวที่หนึ่งครับหนึ่ง หนึ่งไม่มีครับไม่มีหนึ่ง หนึ่งตัดออกไปนะครับหนึ่ง หนึ่งไม่มีหนึ่ง สี่ หนึ่ง หกไม่มีตัดออกไปครับหนึ่ง แปดมีหนึ่ง สามมี หนึ่งห้าไม่มีครับตัดออกไปครับหนึ่งห้าไม่มีหนึ่งเจ็ดมีนะครับแถวต่อไปเลขสี่มีสี่ครับแถวต่อไปเลขหก เลขหกไม่มีหก หกหนึ่งไม่มีครับ แล้วก็หกแปดหกสาม หกแปดหกสามหกเจ็ดมีนะครับต่อไปครับแถวต่อไปเลขแปดมีนะครับ เลขแปดมีแถวต่อไปเลขสามมีนะครับเลขสามมีติดนะครับแถวต่อไปเลขห้าครับห้าหนึ่งไม่มีครับ ห้าหนึ่งไม่มีก็ตัดออกไปนะครับห้าหนึ่ง ไม่มีห้าหนึ่ง ตัดออกนะครับห้าแปดห้าสามห้าเจ็ดแถวต่อไปมีเจ็ดนะครับไม่ตัดนะครับสูตรต่อไปนะครับ สูตรต่อไป เก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกครับเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก แถวแรกมีหนึ่งครับสี่มีครับ และเลขแปดไม่มีเลขแปดหลักสิบเลขแปดแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดสี่แปดหกแปดแปดไม่มีครับ แปดสามไม่มีก็ตัดออกไปครับแปดห้ามีครับแปดเจ็ด แปดเจ็ดไม่มีตัดออกไปนะครับแปดเจ็ดไม่มีนะครับ แถวต่อไปครับสามหนึ่งสามสี่สามหกสามแปดไม่มีตัดออกไปครับสามสาม สามสามไม่มีตัดออกนะครับสามสามสามห้าสามเจ็ดสามเจ็ดไม่มีก็ตัดออกไปนะครับแถวต่อไปครับ เลขห้ามีครับเลขเจ็ดเลขเจ็ดไม่มีครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดแปดไม่มีตัดออกไปนะครับเจ็ดแปดไม่มีตัดออกไปเจ็ดสามไม่มีก็ตัดออกไปนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดไม่มีตัดออกนะครับ สูตรต่อไปครับ สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ครับสามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้าแปดเก้าศูนย์นะมี อ่าหนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดไม่มีตัดออกไปเลยครับหนึ่งเจ็ดไม่มีก็ตัดออกนะครับ สี่มีครับ หกมีหกแปด หกแปดหกสาม หกเจ็ดไม่มีตัดออกไปเลยครับหกเจ็ดไม่มีครับเลขแปดมีครับสามเลขสามมี เลขห้ามีนะครับเลขเจ็ด เจ็ดหนึ่งไม่มีตัดออกนะครับเจ็ดหนึ่งไม่มีตัดออกนะครับในจุดนี้ครับเจ็ดสี่ เจ็ดหกไม่มีตัดออกนะครับเจ็ดหกไม่มีตัดออกนะครับเจ็ดห้ามีครับสูตรต่อไปครับห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองแถวแรกมีหนึ่งครับแถวที่สองมีสี่หนึ่ง สี่แปดสี่แปดสี่สามไม่มีก็ตัดออกนะครับไม่มีสี่แปดสี่สามตัดออกไปนะครับสี่แปดสี่สามไม่มีตัดออกสี่เจ็ดมีนะครับ แล้วก็หกแถวสองมีหกครับแล้วแถวต่อไป เลขแปดนะครับเลขแปดแปดหนึ่งแปดหนึ่งแปดสี่ไม่มีตัดออกนะครับแปดสี่แปดหก แปดห้ามีครับนะสามหนึ่งสามสี่ สามหนึ่งสามสี่สามสี่ไม่มีตัดออกนะครับสามหกมีสามห้ามีนะครับ แล้วก็ห้าแปดมีห้าสามมีห้าเจ็ดมีนะครับเจ็ดสี่มีเลขเจ็ดนะครับไม่ตัดนะครับสูตรต่อไปเลยนะครับสูตรต่อไป เก้าสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งครับสี่ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งก็จะตรงกับสูตรนี้ครับเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกนะครับไม่ต้องตัดนะครับในตรงในสูตรนี้สูตรต่อไปนะครับ สูตรต่อไปศูนย์หกสองแปดศูนย์ครับศูนย์หกสองแปดศูนย์ ศูนย์หกสองแปดศูนย์ครับหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ไม่มีตัดออกนะครับหนึ่งสี่มีหนึ่งแปดมีหนึ่งสามไม่มีตัดออกนะครับ หนึ่งสามไม่มีก็ตัดออกสี่หนึ่งไม่มีตัดออกนะครับ สี่เจ็ดไม่มีตัดออกเลยนะครับไม่มีสี่เจ็ด แถวต่อมามีเลขหกติดนะครับเลขหกติด เลขแปดนะครับเลขแปดติดอยู่นะครับ เลขสาม สามหนึ่งไม่มีตัดออกไปนะครับ สามหกมีครับสามห้า สามห้า สามห้า ไม่มีสามห้าก็ตัดออกไปนะครับห้าแปด ห้าสามไม่มีตัดออกไปนะครับห้าเจ็ดไม่มีก็ตัดออกไปนะครับ เจ็ดสี่ไม่มีตัดออกไปนะครับเจ็ดสี่ไม่มีเจ็ดห้าไม่มีตัดออกไปนะครับ สูตรต่อไปนะครับ ห้าแปดหกเจ็ดศูนย์ครับห้าแปดหกเจ็ดศูนย์ มีเลขแปดหนึ่งแปดมีนะครับหนึ่งแปดมีนะครับหนึ่งแปดมี แต่ต่อมาก็คือ หกแปดมีหกสามมีเลขหกติดนะครับหกสามมีเลขหกติดเลขแปดหนึ่งมีนะครับแปดหนึ่งมีแปดหกมีนะครับ แล้วแปดห้ามีนะครับมีแปดมีห้าอยู่นะครับ แล้วก็สามหกมีสามหกติดอยู่นะครับ แถวต่อมาครับนี่คือเลขห้าแปดมีเลขห้าแปดติดอยู่นะครับ เลขห้าแปดติดอยู่สูตรต่อไปเลยนะครับ สามเจ็ดแปดสี่หนึ่งศูนย์ครับสามเจ็ดแปดสี่หนึ่งศูนย์ ตัวแรกก็คือแปดหนึ่งมีสามเจ็ดแปดสี่หนึ่งศูนย์มีอยู่นะครับ แถวต่อไปครับหกแปดสามมีนะครับหกแปดหกสามแล้วก็แปดหนึ่งแปดหกแปดห้ามีครบครับ สามหกห้าแปดมีครบนะครับที่เหลือนะครับที่ผมวงไว้นะครับก็จะมีหนึ่งชุดนะครับสองชุดสามชุดสี่ชุดห้าชุด หกชุดเจ็ดชุด แปดชุดนะครับเก้าชุดนะครับ มีอยู่ด้วยกันเก้าชุด เก้าชุดหรือไม่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชุดนะครับมีแปดชุดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดนะครับเป็นชุดที่ตัดแล้วนะครับชุดที่ตัดแล้วมีจะมีอยู่ด้วยกันแปดชุดนะครับสรุปชุดเด่นนะครับชุดเด่นความน่าจะเป็นในชุดเลขท้ายสองตัวบนนะครับชุดเด่น เลขท้ายสองตัวบนมีแปดชุดด้วยกันนะครับ ก็ดูกันต่อนะครับชุดเด่นนะครับชุดเด่นจะมีทั้งหมด อยู่แปดชุดนะครับเป็นเลขเด่นนะครับก็คือชุดเด่นที่สรุปนะครับชุดเด่นที่สรุปมีอยู่ด้วยกันแปดชุดนะครับแปดชุด ก็จะมีหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปด หกแปด หกสาม แปดหนึ่ง แปดหก แปดห้า สามหก ห้าแปดนะครับห้าแปดมีอยู่ด้วยกันแปดชุดครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเป็นชุดตัดเด่นนะครับชุดตัดเด่นที่ผมสรุปตัวตัดนะครับให้ท่านสมาชิกดูหนึ่ง แปด หก แปด แปด หก สาม แปด หนึ่ง แปด หก แปด ห้า สาม หก ห้า แปดนะครับแปดชุดนะครับชุดที่เน้นเด่นที่สุดนะครับชุดที่เน้นเด่นที่สุดก็ ย้อนกลับมาดูเลขกำลังวันนะครับเลขกำลังวัน ที่เด่นที่สุดในเลขชนสี่สูตรครับหนึ่ง สี่ หก แปดนี้หนึ่ง สี่ หก แปดที่ชนสี่สูตรนะครับน่าจะเป็นเด่นที่สุดนะครับมาไล่ดูนะครับหนึ่ง แปดชนสี่สูตรหรือไม่ก็มาคือหนึ่ง แปดก็มีอยู่สองตัวครับหนึ่งกับแปดครับแล้วก็หก แปดครับหกกับแปดมีหกกับแปดครับหก สาม หก สามต่อมาคือหก สามไม่เด่นนะครับไม่เด่นไม่ชนสี่สูตรครับไม่มีเลขสามอยู่ในสี่ สี่ตัวนี่ครับและตัวต่อไปคือแปด หนึ่งครับแปด หกมีแปด หนึ่ง แปด หกนะครับ ต่อมาตัวต่อไปคือแปด ห้าไม่อยู่ในกลุ่มนะครับแปด ห้าไม่อยู่ในกลุ่มสาม หกก็ไม่อยู่ในกลุ่มนะครับสาม หกไม่อยู่ในกลุ่มสี่ตัวนะครับแล้วก็ห้า แปดไม่อยู่ในกลุ่มนะครับห้า แปดไม่อยู่ในกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มก็จะมีหนึ่ง แปดนะครับหนึ่ง แปด หก แปด แปด หนึ่ง แปด หกครับ หนึ่ง แปด หก แปด แปด หนึ่ง แปด หกมีอยู่ด้วยกันสี่ชุดนะครับสี่ชุดที่เป็นชุดเด่นนะครับสรุปแล้วมีสี่ชุดจะเป็นชุดไหนเด่นที่สุดก็มาลุ้นกันอีกนะครับ สรุปนะครับสรุปให้ท่านสมาชิกดูที่ผมเน้นไว้นะครับเป็นชุดเน้นนะครับ ชุดเน้นจากทั้งหมดตัด จากทั้งหมดสี่สิบเก้าชุดครับ เลขชุดสองตัวสี่สิบเก้าชุดในทั้งหมดสี่สิบเก้าชุด ตัดชุดเด่นมาเหลืออยู่แปดชุดนะครับเหลืออยู่แปดชุด เหลืออยู่แปดชุดสรุปเน้นมีอยู่สี่ชุดนะครับคือหนึ่ง แปด หก แปด แปด หนึ่ง แปด หกทั้งหมดสี่ชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ก็มารอลุ้นกันนะครับในงวด วันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะเล่เริ่มออก หลังจากจะ ตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเมษาเป็นต้นไปก็หยุดยาวหนึ่งเดือนนะครับในเดือนเมษาไม่มีการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลครับออก ในงวดวันที่สองซึ่งเป็นเลขกำลังวันเสาร์นะครับเลขกำลังวันเสาร์ผมได้สรุปตัวเด่นเลขท้ายสองตัวบนให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางถ้าท่านสมาชิกที่มีสูตรเป็นของตนเองนะครับก็นำไปเทียบเป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่นเพื่อหาเลขเด่นไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับที่ผมได้รวบรวมสูตร หวยเลขกำลังวันทำสูตร ทั้งหมดทั้งหมดจากทั้งหมดเลขกำลังวันสี่สูตรนะครับชนเด่นอยู่ สี่ตัวนะครับหนึ่ง สี่ หก แปดครับทั้งสี่ตัว เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับมาครบทั้งสามตัวเป็นไปได้ในเลข ท้ายชุดสองตัวบนนะครับนี่ก็ได้รวบรวมข้อมูลลงคลิปให้ท่านสมาชิกจะได้ดูเป็นแนวทางจะได้มีเวลาคิดกันยาวๆนะครับสำหรับที่ชอบแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่สองนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางก็ฝากด้วยเลยครับ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเด่นๆมาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปครับให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่ในชุดฟันธงที่ผมจะตั้งสรุปตัวเลขเด่นสูตร หลักสิบหลักหน่วย มาลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้เพื่อหาเลขตัวเด่นตัดทอนหาตัวเด่นที่สุดนะครับในงวดวันที่สองพฤษภาคมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณกันนะครับสวัสดีครับ